สวัสดีครับ เทพวิ่งชีพนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสรุปการวิ่ง Khaokho marathon 2023 นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ได้ finisher นะ ไม่ว่าจะเป็นระยะ 45 24 13 นะ ทุกคนก็ถือว่ามาพิชิตสนามที่ ขึ้นชื่อว่ามี เรื่องความยากนะ ก็ถือว่า ทำได้ดีมากครับทุกคน โอเค แล้วก็การวิ่งปีนี้ผมว่า อันดับ 1 อันดับ 2 เนี่ย ทำลายสถิติสนามเลยนะครับ ระยะ 45K เนาะอันดับ 1 วิ่งได้ทั้งหมด 3 ชั่วโมง 17 นาที ก็ เร็วขึ้น 3 นาทีนะครับ ถือว่าวิ่งกันโหดมากนะ แต่ว่าที่ผม สังเกตนะครับคือ sub 4 ปีนี้ที่ดูนะ คือทำได้แค่ประมาณ 17 คนเนาะ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนาะปีที่แล้ววิ่ง sub 4 ได้ 30 คนนะ ผมเป็นคนที่ 31 ที่ไม่ได้ sub 4 นะ ปีนี้ก็ว่าจะมาทำ sub 4 แหละ แต่ว่าก็ อย่างที่โพสต์ไปนะครับ ก็ไม่ได้ตามแผนเนาะผมวิ่ง ได้ 4 ชั่วโมง 33 นาที ก็ค่อนข้างจะผิด เป้าหมายไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็โอเค ก็ถือว่าเป็นการ วิ่งที่ดีแล้วก็เหมือนได้ซ้อม long run ไปในตัว เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแข่งอีก ใน 2 สัปดาห์ข้างหน้าจะมีแข่งกำแพงแสน60เนาะก็ถือว่า ได้ up เรียกว่าได้นั่นแหละอุปบุญร่างกายไปในตัว โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงการวิ่งของผมด้วยนะครับว่า วิ่งทั้งหมดที่บอกว่า 4 ชั่วโมง 33 นาทีเนี่ย มาแต่ละช่วงเป็นยังไง มันผิดพลาดตรงไหนเนาะแล้วก็ คิดว่าทำไม ถึงผิดพลาดได้มากขนาดนี้ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่ละส่วนเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ สนามปีนี้นะครับคือเส้นทางเดียวกับปีที่แล้วเลยนะครับเป๊ะๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันสามารถเปรียบเทียบได้ว่าการวิ่งปีนี้กับปีที่แล้วมันเป็นยังไงเนาะมันต่างกันแค่ไหน ก็ผมเริ่มที่กิโลแรกถึงโลที่ 16 เนี่ยที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะวิ่ง1ชั่วโมง 19 ใช่ไหม ซึ่ง ก็ การวิ่งผมก็ คล้ายๆกับที่วางแผนไว้ครับ คือพยายามไปเรื่อยๆเนาะ pace 450 440 downhill ก็จะมี 3 430 บ้างอะไรเงี้ย uphill ก็จะมี 51 52 แต่ผมไปถึงโลที่ 16 จริง ผมใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมง 21 นาทีนะครับ ปีนี้ก็คือช้าลงไป 1 นาทีเนาะก็ถือว่า ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะ ยังถือว่าใกล้เคียงกับที่วางไว้นะ ผมถือว่า ทำได้อ่ะประมาณ 80-90%จากแผนนะ ก็ถือว่าโอเค พอผ่านโลที่ 16 ครับ เข้าโลที่ 17 เนี่ยคือ uphill ยาวลูกแรกใช่ไหมผมว่าหนังชีวิตของจริงเกิดขึ้นละสำหรับปีนี้นะ ผมรู้สึกว่า uphill ได้แย่กว่าเดิมเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว หลักๆก็เลยน่าจะมาจากการฝึกซ้อมนะครับ ผมไม่ค่อยได้ไปวิ่ง trail นะ ไม่ค่อยได้วิ่ง uphill เพราะฉะนั้นกำลังขาค่อนข้างจะตกลงไปเยอะ ก็ pace ก็เลยตกครับจาก uphill ปีที่แล้วไม่ถึง pace 8อะปีนี้ก็เกือบเกือบ pace 9เนาะ แล้วก็ พอขึ้นไปถึงยอดแทนที่จะวิ่งได้ใช่ไหมแต่ผมไม่สามารถ recovery ร่างกายแล้วสามารถวิ่งได้เพราะว่ามันยังเหนื่อยอยู่ ทำให้ความเร็วโดยรวมมันตกลงไปอีก ยิ่งตอน downhill โลที่ 20 จะลงไปโลที่ 21 ชันๆนะฮะ คือปกติผมต้องเก็บ 410 420 ได้นะ ปีนี้ก็วิ่งแรงไม่ได้เพราะมันเสียดด้วย มีปัญหาเรื่องเสียดจุกเสียดตรง ไอ้ท้องน้อยด้านขวานะ ก็เลยทำให้ uphill มีปัญหาจริงครับปีนี้ ก็ ไปโดนโล 21 ถึง 23 ยาวอีกลูกนึงก็โอ้โหยิ่งกินแรงเยอะเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยากสุดของสนามละ แล้วก็ผมก็ ตกเนาะแรงตกลงไปเรื่อยๆ จนไปถึงโลนี่แหละครับ โลที่ 26 จะขึ้นโลที่ 27 จะขึ้นยอดอ่ะ ก็ยังถือว่ายังเหนื่อยอยู่ ทำให้ผมไปถึงยอดกังหันปีนี้ก็คือ มองดูนาฬิกาก็คือนั่นแหละครับ2ชั่วโมง 37เนาะก็คือแสดงว่าช่วงนี้16 ถึง 27เนี่ยผมใช้เวลาไปทั้งหมด 1 ชั่วโมง 16 นาทีนะครับ ก็คือช้าลงจากเดิมปีที่แล้ว 6 นาทีเนาะเพราะฉะนั้นก็ 2 ส่วนเนี้ยผมช้าลงไปละ7 นาที ซึ่งหลักๆเลยก็คือนะครับเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา แล้วก็การที่ไม่ค่อยได้ซ้อม uphill ไม่ได้ซ้อม trail นั่นเองทำให้เวลาผม drop ลงไปเยอะนะครับ พอมาถึงยอดกังหันลมใช่ไหมครับโลที่ 27 นะครับคือเวลาตอนนี้คือ2ชั่วโมง37 ใช่ไหมคือรู้เลยว่า ไม่สามารถ ตีตื้นกลับมาได้แน่นอน เพราะว่ามันหายไป 7 นาทีเนาะเพราะฉะนั้นเป้าหมายผมเริ่มเปลี่ยนไปละ มองว่า จบสัก 405 หรือ 410 เนี่ยน่าจะโอเคแล้วแหละปีนี้เนาะ ก็เลยพยายามประคองแล้วแหละ พอไปถึงโล27 ผมก็เอาไฟฉายให้น้องๆที่จุดให้น้ำเนาะแล้วก็เราก็ กินน้ำกินแตงโม แล้วผมก็วิ่ง ออกมาเลยครับเป็นนะครับวิ่งขนาบกับ กังหันลมเนาะก็จะมีทางลูกรัง ก็พยายามประคอง pace 5 51 52 อะไรเงี้ย เหมือนจะพอไปได้นะ เหมือนจะพอประคองได้ แล้วก็ มา downhill ลงตรงชันก็ยังพอลงได้ แต่ว่าเริ่มมีอาการละเริ่มมีอาการว่ามันจุกเสียด ท้องน้อยด้านขวามากขึ้นละ แล้วก็พอลงมาสุดทางโลที่ 34 คราวนี้ก็เลยรู้เลยว่าเฮ้ย แรงตกแบบวูบเลยหายไปเลย แล้วก็วิ่งไม่ได้เลยเพราะมันเสียดมาก แล้วก็ไม่มีแรงเลย ก็สุดท้ายคือไปถึงโลที่ 35 หลังจากนั้นคือ ของจริงเลยครับว่าผมไม่มีแรงละหมดเลย แล้วก็ เป้าหมายก็เปลี่ยนไปอีกแล้วว่าเอ๊ะ4ชั่วโมง10ไม่น่าได้ละตอนนี้มองไปที่4ชั่วโมง15 4ชั่วโมง20 สุดท้ายก็มาจบที่4ชั่วโมง30 กว่านะครับ เพราะว่าหลังจากนี้คือผมประคองแบบว่าเดินเลยอะเดิน เดิน500 เมตร jog อีก 200 เมตร อะไรเงี้ยคือเพราะมันวิ่งไม่ได้เนาะมันเสียด ก็เลยทำให้เวลาสุดท้ายก็ไปเข้าเส้นชัยที่ 4 ชั่วโมง 33 นะครับ ผมใช้เวลาช่วงนี้ตั้งแต่ 27 ถึง 45 เนี่ย 1 ชั่วโมง 56 นาทีนะครับ ก็คือ ช้ากว่าเดิมจากปีที่แล้วไป 24 นาทีนะครับ ถือว่าใช้เวลาเยอะมากๆ ก็ถ้าจะ บอกว่าทำไมถึงวิ่งได้ช้าลงปีนี้ เกิดจากอะไรบ้างก็คือผมสามารถสรุปได้ เป็น 3 หัวข้อหลักๆเลยนะครับ คือเรื่องแรก ไม่ได้ซ้อม uphill มาเนาะคือเอาง่ายคือกำลังขาตกไป uphill ไม่ได้ ปีนี้แพ้เขาจริงๆนะครับ อันที่ 2 คือความฟิตโดยรวมไม่ถึงก็คือเอาง่ายคือ mileage ไม่ถึง ผมหมดแรง ที่กิโลที่ 35 ก็คือ 3 ชั่วโมงหน่อยๆหมดแรงละแสดงว่าเราซ้อมมาแค่นี้ก็ได้แค่นี้จริงๆนะอันที่ 3 คือปัญหาจุกเสียดท้องน้อยด้านขวาเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะอันนี้ผมเริ่มเป็นมีอาการตั้งแต่วิ่ง half เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วละที่วิ่งที่วคอยุทธยานะครับ 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็เลย ผมไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันจะเกิดตะคริวไหม หรือมันมีลมที่ค้างอยู่ ในท้องน้อยเราหรือเปล่า <coughs> เราทำให้มันขับออกไม่ได้ มันก็เลยจุกเสียด อันนี้ผมก็ยังแก้ไม่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆ เคยเป็นแล้วก็หาวิธีแก้ได้ก็ แชร์มาก็ดีนะครับ ผมจะได้เอาไปปรับใช้เนาะผมยังมีปัญหาอยู่นะ ทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ ก็เลยนั่นแหละครับสามปัญหาหลักๆที่เจอในรอบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรองเท้านะครับ ว่าเป็นไงบ้างเนาะผมเลือกนี่ครับ Next% 3นะ ก็ ถือว่าผมว่าผมเลือกรองเท้าถูกคู่นะ มันค่อนข้างจะใส่สบายเนาะแล้วก็ uphill downhill เท้าไม่ชนนะข้อดีแล้วก็มันเบาเนาะ ก็ไปได้เรื่อยๆ 45K ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาเรื่อง บาดเท้า ไม่มีปัญหาเรื่อง สลิปเนาะผมว่าคู่นี้ผ่านเลย ถือว่าทำได้ดีมากก็ ชื่นชมครับ Nike Next% 3ถือว่าโอเค แล้วก็อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ผมใช้ในสนามนี้คือรัดน่องครับ เป็นของนี่ครับ Stepsole นะ คือผมใช้ยี่ห้อนี้มาบ่อยแล้ว แล้วก็ สนามที่แบบต้องขึ้นเขาลงเขาแบบ ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อน่องนะ ผมพยายามจะใช้รัดน่องเอาไว้ประคองเนาะช่วยลดอาการเกิดตะคริวนะ อันนี้ก็ช่วยได้จริงๆ สนามนี้ผมว่า ผมเลือกถูกแล้วที่เอารัดน่องมา โดยเฉพาะของยี่ห้อนี้นะ มีความยืดหยุ่นดีมากครับ พอดีเนาะใส่ง่ายแล้วก็กระชับกล้ามเนื้อได้ดี ก็เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ให้นะครับ ลองไป search ดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือนี่แหละครับ เสื้อกล้ามผมเองครับ วิ่งวิ่งยิ่งชีพ Pro Elite นะครับ เป็น เสื้อกล้ามตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งตอนนี้กำลังเปิด pre-order อยู่ ผมไม่รู้ว่าหลังจากปล่อยวิดีโอนี้ไปจะปิด pre-order หรือยังนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีมากครับ ใส่สบายนุ่ม แล้วก็ ไม่ระคายผิวนะ แล้วก็ไม่อมเหงื่อด้วย แห้งเร็วด้วย ก็ถือว่า เป็นคุณภาพที่ดีมากนะครับ ผมว่าผมคงจะไม่ได้ใช้บริการ เสื้อแบรนด์ต่างประเทศแล้วครับ ผมคง ใช้ยี่ห้อนี้ดีกว่าครับ <laughs> อันนี้เอามาแชร์นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็การวิ่งครั้งนี้ก็ผมว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ได้ฝึก กล้ามขาแหละ เพราะว่า อีก 2 อาทิตย์ข้างหน้าก็จะไปแข่งกำแพงแสนด้วยเนาะแล้วก็จะมีแข่ง trail ละ อีกประมาณเดือนหน้าจะเริ่มลง trail ละ ก่อนที่จะไปบิวเข้าตารางใหม่ไปบางแสนเนาะก็ คิดว่าเป็นการเปิด ฤดูกาลมาราธอนที่ดีนะ แล้วก็ ผมว่ารายการเนี้ยเป็นรายการที่ท้าทายนะ เป็นรายการที่สนุก แล้วก็ เป็นรายการที่มีสภาพแวดล้อม แล้วก็สนามที่สวยนะแล้วก็ทุกคน ให้ความสนใจมาก ผมว่าถ้าใครไม่เคยมาแนะนำว่า ควรจะมานะครับสนามนี้ หนึ่งครั้งได้มาพิชิต Khaokhoมาราธอนก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ก็ วันนี้ที่จะแชร์ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ